เช่นเคยค่ะ ช่วงที่ 2 ของ Money Today นะคะ เราจะมาดูทิศทางการลงทุนกันบ้างค่ะ วันนี้จะไปดูโอกาสนะคะในการลงทุนในหุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมชั้นนำของอเมริกาค่ะ ผ่านทาง S&P 500 นะคะ ติดตามรายละเอียดใน GlobalWealth โดยธนาคารกรุงเทพค่ะ
เชิญค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วง Global Wealth โดยธนาคารกรุงเทพวันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกถึงความน่าสนใจในการลงทุนของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาค่ะหลังจากที่เราเริ่มรับทราบผลการเลือกตั้งของประธานาธิบดีสหรัฐแล้วนะคะคุณโดนัลด์ทรัมป์นั้นมาแรงแล้วก็น่าจะประกาศคว้าชัยชนะนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้โอกาสการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐมีความน่าสนใจมากขึ้นอย่างไรและกลุ่มอุตสาหกรรมไหนกำลังจะมาวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในดัชนี S&P 500 และทางเลือกการลงทุนที่น่าสนใจที่สามารถลงทุนผ่านตลาดหุ้นไทยได้ด้วยค่ะไปปรึกษาแล้วก็พูดคุยเรื่องนี้กันนะคะกับคุณอัธนันท์ปิยเศรษฐ์หัวหน้าฝ่ายหลักทรัพย์ต่างประเทศจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะสวัสดีค่ะคุณแวนค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะมาวันนี้เนี่ยมาจับกระแสการลงทุนกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐผ่านดัชนี S&P 500 คุณแวนมีมุมมองยังไงบ้างคะสำหรับการลงทุนค่ะ
ก็จริงๆช่วงที่สหรัฐอเมริกามีการเลือกตั้งอะนะครับส่วนมากก็ตลาดก็จะมีความผันผวนระยะสั้นนะครับแล้วก็คุณทรัมป์ได้ไปเนี่ยก็ต้องเรียนว่า อาจจะเรียกว่าเป็นผลบวกกับตลาดทุนก็แล้วกันนะครับเพราะว่านโยบายแกเนี่ยค่อนข้างจะเรียกว่าอวยตลาดทุนเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายในการที่จะลดภาษีของบริษัทจดทะเบียนนะครับแต่ว่าต้องดูว่าผ่านหรือเปล่านะครับแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าใครจะได้ในมุมส่วนตัวของผมเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยตลาดสหรัฐเนี่ยจะปรับตัวขึ้นหลังจากการเลือกตั้งรู้ผลแล้วประมาณสักเดือนถึง2เดือนให้หลังนะครับถ้าดูจากชาร์ตทางซ้ายมือด้านบนจะเห็นได้ว่าจุดตัดศูนย์เนี่ยคือจุดที่สหรัฐมีการเลือกตั้งนะครับ42วันก่อนหน้าวันเลือกตั้งเนี่ยส่วนมากหุ้นจะลงอันนี้คือดัชนี S&P 500 นะครับซึ่งการลงตรงนี้มันอาจจะสะท้อนว่าตลาดไม่ชอบความไม่แน่นอนนะครับไม่ว่าใครจะมานโยบายจะเป็นยังไงนะครับแต่พอหลังเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าใครจะมาส่วนมากแล้วเนี่ยหุ้นมีโอกาสปรับตัวขึ้นมากกว่าลงนะครับในเชิงสถิติแล้วนะครับก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าหลังเลือกตั้งผมว่าทุกอย่างมันชัดปุ๊บเนี่ยนะครับตลาดชอบความแน่นอนนะครับทำให้ตลาดเริ่มตั้งรับได้นะครับต้องจับตาดูว่ารอบนี้เนี่ยจะ repeat history หรือเปล่านะครับ
ค่ะซึ่งก็จะเห็นได้ว่าช่วงที่ผ่านมาตลาดหุ้นสหรัฐนะคะทำสถิตินิวไฮได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะถ้ามีภาพของการเติบโตในอนาคตก็น่าจะเป็นโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นทีนี้เราไปเจาะมั่งค่ะในกลุ่มอุตสาหกรรมไหนที่ประเมินว่าน่าจะได้รับอานิสงส์จากกรณีของผลการเลือกตั้งสหรัฐที่ออกมาหรือแม้กระทั่งการเติบโตในช่วงโค้งท้ายปีที่น่าจับตาแบบนี้ค่ะ
ครับก็ต้องเรียนว่าในกลุ่มที่ผ่านมา S&P 500เนี่ยขึ้นมาดีนะครับรวมถึง NASDAQ ด้วยกลุ่มที่ drive ตลาดคือกลุ่มที่เป็น Tech นะครับกลุ่ม Tech ก็เป็นที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะฮะสินค้าขายทั่วโลกนะครับที่ผ่านมาจะเห็นว่าถ้าดูการเติบโตนะครับถ้าดูการเติบโตเนี่ยอันนี้คือกำไรของบริษัทที่อยู่ใน
ค่ะ
S&P 500 คือมี 500 บริษัทนะครับสีฟ้าๆนี่คือ Mag 7 เนาะนางฟ้าทั้ง 7 นะครับ 7 ตัวใหญ่นะครับสีเทาๆคือ 493 ตัวที่เหลือนะครับจะเห็นได้ว่าในปีที่ผ่านมารวมถึงปีนี้ด้วยเนี่ยการเติบโตรายไตรมาสเนี่ยของกลุ่ม Mag 7 เนี่ยเติบโตค่อนข้างดีมากนะครับในขณะที่อีก 493 ตัวที่เหลือเนี่ยก็เรียกว่ามีการบวกๆลบๆบ้างนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้แล้วก็ติดปลายนวมจนถึงปีหน้าเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าการประเมินของเราเนี่ยก็ต้องบอกว่า กลุ่ม Mag 7 ยังคงเติบโตได้แต่ว่าดีกรีการเติบโตเนี่ยมันคงไม่ได้เหมือนกับที่ผ่านมาปี 2 ปีแล้วอาจจะมีการ downturn ลงไปบ้างแต่โตนะครับในขณะเดียวกันในตัว AT 493 ตัวที่เหลือเนี่ยเหมือนจะมีแนวโน้มในการปรับตัวของผลประกอบการที่ดีขึ้นในปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมแล้วเนี่ยในเชิงของตัว S&P 500 มันมี7บวก493 ใช่ไหมครับเขาก็จะพยุงไปพยุงมาโดยหลักการเนี่ยก็ต้องบอกว่าในภาพรวมเนี่ยตลาดสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ค่ะ
drive ด้วย ผลประกอบการนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าตัว earning per share 12 เดือนข้างหน้า forecast เนี่ยเป็นเส้นสีแดงบนขวาเนี่ยครับก็จะเห็นได้ว่าเขาโตตลอดที่ผ่านมาตลาดหุ้นอเมริกาก็โตตาม
ค่ะ
earning นะครับดังนั้นในมุมมองของผมเนี่ยส่วนตัวมองว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัว earning per share ของหุ้นอเมริกาเนี่ยยังเติบโตได้อยู่เนี่ยก็เชื่อว่าดัชนี S&P 500 สหรัฐเนี่ยก็ยังคงเติบโตได้อยู่นะครับซึ่งท่านมองในมุมของ PE เนี่ย forward PE 12 เดือนเนี่ยก็มัน 21 22 เท่าถามว่าแพงไหมก็ต้องบอกว่าไม่ได้ถูกนะครับค่าเฉลี่ย 5 ปีย้อนหลังประมาณสัก 19.7 เท่าตอนนี้ก็อาจจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยเล็กน้อยนะครับแต่ว่าในเชิงของตัวearning เขามาค่อนข้างชัดเจนนะครับจุดที่น่ากังวลเล็กๆก็คือว่าตอนนี้ดัชนีหุ้นเขาดึงขึ้นมาเนี่ยนะครับพรีเมียมถ้าเทียบกับกราฟเนี่ยนะครับมันอาจจะมี gap ไม่เยอะและถ้าเทียบกับตัวearning ตรงนี้ที่เราเห็นนะครับทำให้อาจจะมีโอกาสเติบโตได้อีกไม่เรียกว่าไม่ได้แบบพุ่งปูดปาดเหมือนช่วงที่ผ่านมาแต่ว่า earning ก็น่าจะยังคงโตซึ่งน่าจะ drive S&P 500 ให้ยังเดินต่อได้นะครับ
ค่ะ ซึ่งมุมมองนี้ล่ะค่ะเป็นโอกาสที่น่าสนใจนะคะ ทั้งคุณผู้ชมเองที่อยากจะอาศัยทั้งการเติบโตหรือว่าหาจังหวะในการเข้าและออกการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ซึ่งณปัจจุบันนักลงทุนไทยเองสามารถที่จะลงทุน S&P 500 ผ่านตลาดหุ้นไทยได้แล้ว เพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงมีการออก DR น้องใหม่ใช่ไหมคะ ที่ชื่อว่า SP 501 ความน่าสนใจและจุดเด่นของ DR ตัวนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณแหวน
ก็ต้องเรียนว่าที่ผ่านมาเราพยายามจะหาให้คนไทยตัวเล็กๆเนี่ยนะฮะสามารถเข้าถึง Index ระดับโลกได้นะครับ
ค่ะ
S&P 500 เนี่ยเราคงไม่ต้องเล่าว่าคืออะไรเนาะคือตัวแทนที่เป็นตัวแทนหุ้นสหรัฐแล้วก็หุ้นที่แบบ top tier อยู่ในนั้นหมดเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในช่วง 20-30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกองทุนที่เป็น Active ที่หา Alpha เนี่ยอยาก beat S&P 500 เนี่ยมีแค่ 6%เท่านั้นเองใน100กองมี 6 กองที่ beat ได้ในระยะยาวแปลว่าคนส่วนมากแพ้นะ even จะเป็นแบบ Fund Manager ที่มี expertise ในการหา Alpha แล้วนะครับดังนั้นเราก็เลยมองว่าในระยะยาวแล้วเนี่ยถ้าคนไทยที่อาจจะไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากแต่ต้องการให้
อือฮึ
asset เราเติบโตไปเนี่ยแล้วก็ต้องการช่องทางการลงทุนที่มันง่ายแล้วก็เข้าถึงได้ทุกคนนะครับเราก็เลยออก DRSP 501 ซึ่งตัวนี้จะไปอ้างอิงกับ ETF Hang Seng S&P 500 ที่ list ในตลาดฮ่องกง นะครับซึ่งตัวนี้เราดูแล้วว่า ตัวเขา track ตัว Index S&P 500 ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเหตุผลที่เราเอา
อืม
ETF ของฮ่องกงมาเนี่ยก็เพราะว่า ผมคิดว่า beauty ของ DR คือการที่นักลงทุนมี โอกาสปรับพอร์ตในจังหวะที่หุ้นไทยเทรดได้นึกออกไหมครับซึ่งจริงๆตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงเนี่ยทับซ้อนกับตลาดหุ้นไทยเนี่ย4ชั่วโมงซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยล่ะนะครับเป็นตลาดหุ้นแรกๆในโลกที่ทับกับไทยแล้วเรียกว่านักลงทุนซื้อขายได้นั้น4ชั่วโมงนี้นักลงทุนสามารถซื้อขายปรับพอร์ต
ค่ะ
S&P 500 ได้ค่อนข้างคล่องตัวเลยนะครับแล้วก็เรียกว่าใช้เงินลงทุนเริ่มต้นเนี่ย ไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่า DR เนี่ยเริ่ม1ตัวซื้อได้แล้วนะครับตัวหนึ่งมัน19บาท 20บาทแปลว่าเงินไม่ถึง100นึงก็สามารถมีเป็นเจ้าของ
ค่ะ
S&P 500 ได้แล้วนะครับในระยะยาวเนี่ยผมก็เลยมองว่าอันนี้เป็นเครื่องมือที่ง่ายทุกคนเข้าถึงได้ซื้อขายในตลาดหุ้นไทยไม่ต้องเปิดพอร์ตหุ้นใหม่แล้วก็ไม่ต้องมีภาระเรื่องภาษีการลงทุนตรงต่างประเทศมาให้เรากังวลด้วยนะครับ
ค่ะกลยุทธ์การลงทุนล่ะคะอย่างที่เมื่อสักครู่นี้คุณแบมบอกว่าพรีเมียมมันค่อนข้างจะ เหลือน้อยเต็มทีนะคะเวลาที่เราจะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนที่สามารถปรึกษากับบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงได้ไหมคะมันมีวิธีวางแผนลงทุนยังไงได้บ้างคะ
จริงๆปรึกษาได้เลยครับของเราจะมีการออกเป็น
ค่ะ
on top service นะครับที่บางคนบอกว่าอยาก DCA นะครับ DCA
ค่ะ
S&P 500 เนี่ยที่ผ่านมาเราอาจจะต้องไปลงทุนกองทุนรวมหรือว่าไปลงทุน
อืม
ETF ตรงต่างประเทศซึ่งแต่ละอันก็มีข้อจำกัดนะครับ ตัว DR S&P 500 SP 501 ก็จะเป็นคล้ายๆว่าเอาข้อดีของ2 approach นี้มาทำให้คนไทยมีเครื่องมือในการลงทุนที่มันมีประสิทธิภาพในระยะยาวต้นทุนถือว่าเรียกว่าค่อนข้าง lean นะครับถามว่าจังหวะนี้ S&P 500 ลงได้ไหมก็ต้องเรียกว่าจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยหลังเลือกตั้งเนี่ยในช่วงเดือน2เดือนนี้คิดว่ายังโตได้อยู่นะครับในภาพรวมเนี่ยคิดว่าถ้าใครยังไม่มี position แล้วในมุมมองเราเราอยากให้นักลงทุนมีเครื่องมือในการ asset allocation ในระยะยาวที่ดีในการ diversify portfolio นะครับถ้าใครยังไม่มีเลยเนี่ยอาจจะมีติดพอร์ตไปบ้างแล้วก็อาจจะรอถ้ามีเรียกว่าอาจจะมีสหรัฐอเมริกามีการสะดุดในอนาคตปีหน้าปีนู้นเนี่ยเราค่อยหาจังหวะเข้าตอนนั้นก็ได้นะครับก็อาจจะมองเป็น timing market ได้ด้วยนะครับ
นะคะก็เป็นกลยุทธ์การลงทุนที่แนบไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้แต่ว่าไม่เพียงแค่ S&P 500 เท่านั้นทางด้านของบัวหลวงมี NASDAQ ด้วยใช่ไหมคะตัวนี้เขามีความน่าสนใจยังไงคะ
NASDAQ ก็จริงๆเป็นตัวที่เราออกมาตั้งแต่ปี 2022 แล้วนะครับ อันนี้ก็ไป list ในตัวไปอ้างอิงกับ
ค่ะ
ETF ที่เป็น China AMC NASDAQ 100 นะครับ ก็อยู่ในตลาดฮ่องกงเหมือนกันนะครับ หลักการก็คือว่า trading ได้นะครับ NASDAQ 100 ก็คือ NASDAQ นะครับ ก็คืออันนี้จะเน้นเป็นหุ้น tech เยอะหน่อย จริงๆ ในมุมมองผมตอนนี้
อืม
NASDAQ จริงๆ ปีที่ผ่านมาเป็นฮีโร่นะฮะ ช่วง 2 ปีที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าใน AUM 100 เนี่ยมี 58% ที่เป็นหุ้น tech นะครับก็เป็น Nvidia Apple อะไรพวกนี้นะครับสุดท้ายก็คือต้องบอกว่าที่ผ่านมากลุ่มตัว NASDAQ ก็คือโตได้ค่อนข้างดีซึ่งต้องบอกว่า Tech Perform มากๆนะครับถ้าในจังหวะหนึ่งเนี่ย
อืม
that's why เราพยายามจะออกตัว S&P 500 มาถามว่า S&P 500 เนี่ย เสน่ห์คืออะไรนะเสน่ห์คือว่าเขาก็มีหุ้น tech หุ้นใหญ่นะครับที่บอกว่ารวมๆตรงนี้อยู่นะครับแต่ว่าจริงๆสัดส่วนของเทคโนโลยีเนี่ยประมาณ 32% ดังนั้นแปลว่าอันนี้อาจจะเป็น
ค่ะ
timing ว่าสมมติใครมี NASDAQ มานานแล้วเนี่ยที่ผ่านมาก็ enjoy upside มากๆนะครับอันนี้อาจจะเริ่ม rebalance port ในการเริ่ม trim ขาย NASDAQ มาซื้อ S&P 500 บ้างเพราะว่าต้องเรียกว่าเทคโนโลยีมัน perform มาสุดๆแล้วล่ะนะครับมันอาจจะอยู่แบบแกนๆปลายๆหน่อยละนะครับเราอาจจะ
อืม
switch กลับมา traditional industry บ้างนะครับซึ่งอันเนี้ยตัว S&P 500 เนี่ยกระจายใน 11 อุตสาหกรรมที่ค่อนข้างเรียกว่ากระจายตัวมากกว่าตัว NASDAQ นะครับมันที่ผ่านมา NASDAQ เขา perform ดีกว่า S&P 500 เพราะว่าเขาถูก tech driven ของตัว sector นั้นนะครับ
ค่ะถือว่ามีผลิตภัณฑ์ที่ครอบคลุมนะคะในตลาดหุ้นสหรัฐที่คุณผู้ชมเองสามารถที่จะบริหารจัดการพอร์ตได้นะคะสามารถไปปรึกษากันได้ที่บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณแวนมากนะคะมาให้ความรู้การลงทุนกับเรากันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะนี่ก็เป็นข้อมูลดีๆนะคะสำหรับนักลงทุนที่สนใจอยากจะลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐนะคะเริ่มต้นด้วยการลงทุนใน DR ที่สามารถซื้อขายผ่านตลาดหุ้นไทยนะคะอย่างทางด้านของ SP 501 ของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงได้หรือใครที่อยากสนใจนะคะอยากจะลงทุนแบบ DCA ก็สามารถไปปรึกษากันได้นะคะเป็นข้อมูลที่นำมาฝากกันค่ะในช่วง GlobalWealth โดยธนาคารกรุงเทพวันนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามีข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจมาฝากกันต่อค่ะ